สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUM Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาทำ one day with me นะคะทุกคนว่า 1 วันเนี้ยอุ้มทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 7:28 นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ อุ้มแบบต้องไปโรงเรียนด้วยไง อุ้มก็เลยอัดถ่ายคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันก่อนนะคะ แต่อันดับแรกนะคะ เราจะต้องแบบไปเก็บผมก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันเกะกะนะคะ นี่นะคะ อุ้มก็ไปมัดผมมาแล้วนะคะ แบบไปเก็บผมมาก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกะกะเรานะคะ นี่นะคะ อุ้มก็ไปเขียนคิ้วมาแล้วนะทุกคน แต่คิ้วอุ้มมันรกไงก็เลยแบบ ดูเหมือนไม่เขียนนะคะ ก็ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปหนีบผมกันก่อนนะคะทุกคน เอาละค่ะ ก็ไปหนีบผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำผมแล้วกันเนาะ เพราะว่าอุ้มไปรับเงินตั้ง 2:30 นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งจะ 7:23 นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเรียนก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวอุ้มขอไปหาอะไรกินก่อนละกันนะคะทุกคน แล้วเราค่อยมาเจอกันตอนเข้าเรียนนะคะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:35 แล้วนะคะ ก็เข้าคาบเรียนแล้ว แล้วก็เลยมา 5 นาทีแล้วนะคะทุกคน ก็คือกินข้าวเพลินค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันบ้านที่เขาให้ไว้กันนะ เอาละค่ะ อุ้มก็ทำอังกฤษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือส่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:51 นะคะ ก็หมดคาบนี้ก็ 9:10 นะคะ แต่จริงๆคือหมด 9:20 นะคะ ก็คือให้พัก 10 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าคาบต่อไปนะคะ ก็คาบต่อไปก็ซึ่งเป็นคณิตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรบำรุงสมองกันก่อนนะคะ ก็ เจอกันอีกทีตอน 9:20 ตอนเข้าเรียนละกันนะคะทุกคนค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:11 แล้วนะคะก็ อาจารย์คณิตศาสตร์เพิ่งส่งไลน์มาบอกนะคะว่าวันนี้จะไม่เข้าเรียนนะคะ
ก็คือจะแค่คือเข้าค่ะเข้าแค่ไปแจ้งคะแนนสอบนะคะแล้วก็บอกวิธีแก้นะคะสำหรับคนที่ตกเนาะ
แล้วเขาก็จะไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าเขาจะต้องไปเตรียมเอกสารการจ่ายเงิน 2,000 เด็กนักเรียนนะคะก็โหวันนี้ดีมากๆเลยนะคะคาบแรกก็ไม่ได้เรียนคุณครูก็ไปโรงเรียนคาบ2อาจารย์ก็ ไปโรงเรียนเช่นกันนะคะเดี๋ยวรอดูคาบ3ภาษาไทยนะคะส่วนคาบ4ก็ภาษาอังกฤษนะคะก็เข้าสอบนะคะก็เขาให้สอบถึงพรุ่งนี้เลยนะคะแต่อุ้มว่าจะทำตอนเย็นๆนะคะก็น่าจะได้เรียนแค่ภาษาไทยนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายเราไม่ได้เรียนเลยนะคะทุกคนคืออุตส่าห์ตั้งใจมาถ่าย1วันวันนี้ก็แบบโอ้โห ว่างมากนะคะทุกคน กินหมดแล้วนะคะก็ เดี๋ยวรอเข้าเรียนคณิตศาสตร์นะคะเพื่อไปบอกคะแนนนะคะทุกคน ก็ อุ้มก็จะไปเตรียมตัวนะคะเตรียมแบตโทรศัพท์เนาะเพราะว่าอุ้มเข้ามีดโดยการใช้โทรศัพท์นะคะเพราะว่าขี้เกียจเปิดคอมนะคะทุกคน ก็คือตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงหกนาทีแล้วนะคะก็คือแบบเพิ่งตื่นนะคะทุกคนก็คือแบบหลังจากเรียนคณิตเสร็จแล้วก็ทำข้อสอบไทยนะคะแล้วก็ หลับยาวๆเลยค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนะคะแล้วก็จะไปโรงเรียนกันแล้วนะคะทุกคนก็โรงเรียนนัดตอนบ่าย 2:30นะคะก็ว่าจะไปหาอะไรกินก่อนนะคะก็ ไว้เจอกันที่โรงเรียนนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่านะคะ ค่ะอุ้มก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:48 แล้วนะคะคือแบบตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะทุกคนคือแบบเพิ่งจะกลับมาจากโรงเรียนนะคะก็คือไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะคะทุกคนคือไปโรงเรียนก็แบบ คนแบบไม่มีเลยนะคะมีเฉพาะคุณครูเนาะคือแบบอุ้มรีบไปไงเพราะว่ากลัวแบบคนจะเยอะอะไรอย่างนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะอุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะถ้าอยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ